ตัวนั่นน่ะมีไอ้เนเจชูปืนดาวซะ
นี่เราลุงเขาเอาสตรงเขาเนาะหมดเตะ จอจอฮะจุหมดล้อหรอ
ตัวเต้า
เออขายแต่จาง nó chỉ có ủn khương sao thế mà nó tổ chứ mà luôn bây giờนี่ซื้ออย่างเนี้ยโลลูกโอ้ยใส่โลตัวนี้นะ
อ๋อตัว อ๋อนี่ตัวเนี้ย
เป๊ะโปรตุ้งโง่
เออคนแต่ว่าตัวฮะ โอ้เขาบุบหลายอย่าง นี่กูให้นะน้องนะ
ขึง ป้าชอบเสีย ลงร้อยตั้งให้หรอ ไอ้นะ
แม่ก็ยังเลยสาม
อ่ะ
อืม
สาม
ตัวละโลตัวละโลสามโล
อ่าใส่ลงก็หังละ
我这个就闹个这我仓我仓这，嗯，
nó cho cứ chọ cái tụi mìnhกินข้าวปลานะ แล้วเราก็จอดจ้าเอ้ย
哎，
ไอ้กับตานะ
那端这补偿高级赛的，俺得俺得都伢多接小白了咯，
สาวเต็นเชียเซียน สาวเต็นเชียเซียน
สันนี่จะเสียนนะแต่มายังไม่เอใช่
伢多接小白了咯。
สาวเต็นเชียเซียนนะดิฉันเอซิ
头个头个，来不老妹又不老应打，到那个了。
เรียกว่าเรียกว่าเอาอยู่ตู้นั่งน้ำมาปลอดที่ได้ได้ที่จะได้ซื้อ
จอดไปกันนะตัดต้นจะเป็นดุเลนี่จิมบ้างไปลุย ต้นเจชิมันนะ
เขียนนะ
เกี่ยม
น่าช้าใช้หมูนะ
เกี่ยมพร้อม
กูจี
ดำยิ่งก็ได้ดีเลยเขาไปดำเนาะ
ยังว่าอยากกินลองอยากกินลอง
ลองไปซื่อๆ
โอ้ไปสำได้ก็เขา
เบิ่งว่าเป็นไงกันซะนี่
ถ่ายสวัสดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อวันนี้พาจูน้องใส่กับเจ้าเนาะมาเตทาง นนไฮเนาะไป ดำยิงปลา
ใช่
ต้อง
แล้วว่าตุลังนะโรงเตี้ยตุลังนะเขียนก็
ติดตามกันว่าสิได้สิได้ปลากินบ่จุนี้นะ
ก็ ก็เนี่ยเด้หมดจะอะไรจ้าสิ
ต้องตอนนั้นก็เยอะก็ปล่อย
อย่าตุลังไก่โตแล้วจะเข้าถุง
ตอนนั้นก็ก็เจาะก็ปล่อยใจเขาก็ถึงรู้สึกเล่งที่หอยฮะ
ปตากูจีสาเดียวก่อนเนาะล่ะ
ก็ฉันเอาแต่ตั้งฉันเอาจุดเล่งฮะเล่ง
อย่าลาโต ตาอย่าจ๋าเลยก็我ตา
เล่งปืนเหรอ
ใจใจ
แต่งซุปปือจี
เห็นบ่ไอ้ดอกอันนี้ถ้าว่ากินปลาเนี่ยต้องเล่นเน่กันเนี่ยก็
โอ้คือคือไงโอ้คือสารเดียวจะแต่งซุปปือลูก
กินปลานอนนี่ฮะ
เก่ง ตาต่อ ตองก็กว่า
เด่นโต
โคตรนะ ถังนี้เนี่ยมั่วประมาณคือ ปีแล้วอย่าพูดเยอะนะจะต่อเติมเก๋ไปนะ วางรอบตอรอไปนะ ไปนำกันเด้อเพื่อนทุกคนเด้อเอาไปลองกันนะยิงดำยิงกลางคืนเนาะ จุดเชอตัวมั่วออสมมงนะ
โอ้สองปัดตรงดอนจัง
ทิ้งเขาปูนจะ
包头路早路长背，他多了为多啊。
น้ำตรงลูกนะเนาะนะ
đi đâu có tư
มาว่าความหมายได้เพื่อนทุกคนเนี่ยเป็นจุดที่เมื่อนั้นค่อยหาก็มาป้าเนาะมายิงกระหอกมาป่างนี่นะ
ได้เช็ดได้เช็ดตา
นะจุดนี้เราบ่ได้มายิง
ช้าจำบง
ช้าช้า
กระหอกด้วยมีแต่มา
ช้าสิตู้ตู้เยอะ
มีแต่มายิงอันนะป่าอย่างเดียว
ตัว
ตู้หอ เอาตัวรอดให้
อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออไอ้ไอ้ผมแพงก็ตอนนี้อ่ะเหมือนเอเสื้อ
อืม
ไปอ่ะที่ นู่นไหม
สร้างมาไฟแล้ว
แต่ที่สร้างก็มาไฟอยู่ดำการเตือนกับเขาดูตู้อ่ะ เราตู้เล็กจะหมอลงก็เพื่อเจ๊
Em lần chơi bình thường luôn này giờ bây giờ đó cái trò em lần chơi nhau luôn nó chứ
有一种
ไปเขาเล่เนาะจะพอดีอย่างนั้นเลยต่อมองสวนโลชลงไม้ตรงบนเตลูกเก
cái gì
ไปไกลชั้นต่อมาตู้เจก็ต่อไปชั้นเคียงคู่กัน
thế mà chỉ bao tàu á
พอดีเอากันอย่าอย่าอย่า
tôi lấy tôi nè có bỏ tôi nè
อ๋อตัวละอีหยอมีหยอ
bỏ tôi nè 一来熬的熬，
กูเจ
熬都不过了。
ตัวหยอมีก็เสียที่จอกูนะ เนี่ยแล้วอ๋อตุ่มบดเตนะ
bán lúa à
ตัวนั้นน่ะมีไอ้เนี่ยจะชุบปืนเตาซะ
เนี่ยเราเรียนหัวเอาสตรงเนาะบดเต
รู้สุด
หมูป่าเด้อพอดีมาเจอนะ พระเท่าเนาะเราไป ยามแห้วอยู่ถึงเข้ามาแล้วได้หมูป่าสองตัว อย่ามันกันนะอย่านอนเหลือนะ แกอยู่ตัวไปเนาะโอเคเป็นตรงกลางตัวตัวใหญ่จ่อเป็นไล่โตจ้ะ nó cho cái trò bé tua sắp phô môn chế thế nó có tua chơi giờ đó tông trang nhãn luôn
มา
ส่งผมมากัน
โอ้ขนาดผม
ต้นจีจอกิตี้ปกูตาต่อตัวนอนเจเชียเนาะปต่อตัวตั้งแคมป์เนาะ
สีมั่วจะไอ้ ก็ต่างกับวงคือ
เออมันตา
เนาะตอนนั้นก็สีมั่วก็ต่างแฮะ
มันตาจ้ะ
โอ้มีโนสุระตุขาเกยนี่จะมาจุมเปล่าอ่ะ จอจอฮะจุมเปล่าอ่ะ
แล้วก็ติดล้อเช็ค
เขาต่างกันกูเลยไม่มีอาย
cái ta tập trung chỉ giờ lên một tê là của hắn nó thì bây giờ nó thì cái trò bé tiền nó cắm lần chơi tao cắm lên ra
นี่หรอ หรอนี่หรอ
cái chuyện
โอ้
我们不做老毛啊，
tàu lâu tụi nó chỉ vì nó tôi tụi nó bé lời thì ini sih là lâu tụi lục cơ tụi nó cho xe ít lô tự trong bên nàyประมาณอีโลฮะ ยี่ขี้หายโลตัวฉันเป็นนี้ แต่มันจีจะเราน้ำมอเราเป็นมันมันตัวเจนะมือนะมันมันดำนะ
อืม
กันเห็นกันเห็นกันเห็นกล้าเจอ
เยอะอย่างต่ออย่างกองก็
อีอย่างนะ
อืมอย่างก็
เดี๋ยวฉันก็ตุกเชี่ยหรอ
เออเชื่อ อย่างก็
ว่าเขามาเตือนเงินมาด้วยเพื่อนทุกคนเลยมาว่าพี่เนี่ยยัง
是ทำไรทำไร
ปิ้งปลากินก็เนาะป่านี่ก็พอดี
ได้ดิได้
มาว่าพี่แล้วมาตึกได้อยู่พี่นะสี่ตัว สองตัวใหญ่กับสองตัวน้อย สองตัวน้อยพอดีเอามาเฮ็ดแกงเนาะ สองตัวใหญ่เนาะเอามาปิ้ง กินข้าวกันแล้วเราจะไป <coughs> ลงน้ำตรงค่ำนี่เลย ดำตรงค่ำเนาะติดตามกันว่าสีเห็นปลาบ่
โอ้ สุดยอด
เครื่องในป่าแล้วนี่นะ เครื่องในฮะมออ้อนยมีอะไรจะรู้ โอ้พอดีได้ จอมลงจุดโกนั่นสิมาขาดแต่ อืมไม่ไกโก้ กาหมูก็ไม่ไกโก้นะ
เออก็ก็ก็จุกตา ก็เด้อก็เลยนึกว่าก็เด้อก็มายาซะก็สก็เสียใส่พีอีอ๋อก็ใส่พีอีก็คือก็
เดี๋ยวมาขี้จนเราด้วย
โอ้คิดตัวก็จัดไรอ่ะ
โอ้
ว้าว
我个鸡那刚样子刚呀，一倾啊。
nhà chi là chi đó sẽ chi là sát tay nó mà chủ cho chú lọ.
ไอ้ก็มาก็ตัว
ปิ้งในป่านะเพื่อนคนเฮาสิกินข้าวกัน น้ำหมอแล้วนะจีเล่นเจจะไป นอกก็หมอเราอย่าทำเราที่ยอเราจนตู้นี่ฮะ น้ำหมอเราไปมาเลยมองดำตัวเลยฮะนะ กินข้าวก็นอกจังไปดำตอนกลางคืนนี่เลยเบิ่งว่าสิเป็นอะไรนะเพื่อนทุกคนนะ จะกันนะจะกันหมอ
Ừ.
ปลา不错，
nó tụi con đây tụi bé sáng mà nó
Bây giờ sáng họ để lái à, tôi về.
Chúa chuối sang đấy rồi.
别就要都收啥吧，都别
Nhà
呀。
Nhà của tụi tụi có số chi á.
Tôi được lấy từ vàng cũng khó nó. Tôi được lục khăn.
ว่าแต่กินข้าวป่านะนอกจากโรงอาหาร
Cho ngam chế ye chứ chứ nhung nó怎么做老nó cho nó.
Giờ
Chấm bún, chấm bún. Cho mà sợ luôn.
อินเจอrồi.
Tôi sáng tông cũng có mỏ sẽ phi cả.
Lỡ cái bao nhiêu.
Sao bao nhiêu chín đâu có mỏ. Thấu ăn, nhớ sao bù coi. Còn lại. Nó tàu.
ตา nó chỉ có ổn khương sao ของเทมาดูตัวจูเอาเด้อเพื่อนทุกคนเด้อผู้ใดบ่ได้มานะ <laughs> จูนน้อง
เอาปลา
เอามาก่อนแล้วเด้อ
ของธรรมชาติเด้อ
ป่าย่อลงประเทศไปจีใช่ไหมโอ้หายใจ
อะไรเหี่ยวย้อนลงบนเตียงเสียมาแม่มาจำจนวันตาย
Cho bay luôn. Phải nó ăn một tết luôn.
น้ำหมอตางนะเป็นน้ำหมอตางเจญอทำเปโอชิตอคือจงตู้ใช่ไหมขนาดนี้นะชูก็จะจ้อปลังเกจอรถเลย
Nó做呼呼。
จิมบาสบูต้นตัวกินข้าวแล้วเด้อเพื่อนทุกคนเขาก็เกียมสีออกเนาะแต่ว่าสีท้ายมันค่ำก็เนาะยามบกค่ำแล้วประมาณเจ็ดโมงแปดโมงแล้วจังลงเลยอยู่จนว่าให้ท้องมันลงนิดนึงก่อนกินอิ่มพิลึกเลยปลาสองตัวบักกันไง
นุ้ยเจยังบ้าปุ่นนุ้ยรอเลยนะ
ตัวไหนก็
ลงถัดเลยนะอยู่อยู่แล้วเตะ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 ตัวชูนี่ไปตัวโป๊ไปหกเร็ว เริ่มมานะออกจากนะจุดที่เขาพักนี่ได้ไป ยอดน้ำพอ ตามกันไปได้ พี่น่าจะพออยู่ได้ วิ่งเกล็ดเลยนะ เกล็ดเลยหนูใช่ อ๋ออย่ามืออีช้าอ๋ออย่ามืออีช้านะฮะ อือกูให้อีอย่าอือnhau xuống co thôi này หกคนเนาะสองคนอยู่ถึงเหือแล้วสี่คนดำ สองสองคนไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วสองคนไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ฝั่งเบื้องขวาแล้วก็เบื้องซ้าย
ได้เหรอ
อู้เดี๋ยวมันจะตู้ตู้
<laughs> เจียตัว ก็หลังล้นตัวนี่จีไรอ่ะ
ตาของมันตั้งพอ
เจ๊ตัวเยอะไป อืมมันตัวเยอะไปก็ใช่เยอะจัดตัวเตกู พันก็ตัว ไอ้หนูปันนี้
นี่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 เดี๋ยวตาเดือดตัง มา รู้เราก็จริงๆตอนนี้ได้อ่ะ
ตัวกลีตัวลูกรออ่ะเว้ย
เออตัวลูกเนี่ยนะต้นเนี่ยนะเนี่ยที่ใช้แล้ว 多年去猜，那我讲都就做这这五年，
cho nó giờ tu ở tu tu tí lo lại hả nó nè chuyện mình gần chơi tí đó lúc sai cái nhìn đấy vô hắn này đó choพี่ก็ได้
ไปมา รับรองของ
เป๊แม่เขาหูก็อยู่ตูรูต่อรูปเลยรอห้ามมันเจได้เท่า ก็ล้อตุนตุนเจจีเนี่ยติก็
ไปตู้ก็กูเจมอบมันเจโอ้
đấyแต่มันจะหมุนมันใจหูnó giờ họ tay potter thâu to Chọn lấy tủ lụ cừ nó này tu là lấy tủ ra
เดี๋ยวจอ เต้นเอามา
có cái
ลงดูเฮียลงก็ตัวลงอ่ะ
<laughs> Tôi giờ kia nó hàng bên tôi thi đó
เดี๋ยวจะน้องไปจบลงดูดูเอ๋
chỉ mua
คือคือจุนเจียว เป็นgìก็ตัวลงนะ นี่เราห่อเราจออ่ะ
có phụ tu hả
我你说说说要要咋子了哈？
Không có vô.
Từ từ hả luôn.
Không. Gọi hả? Cái nữa cái bóng thì ồ. Cái từ thì biết có. Tôi bố hả? Ừ. Tôi chỉ yêu tôi đủ tôi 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 tóm luôn chứ không tôi bố hả?
Ui ui ui.
Có có nó có tôi bố tôi thôi. Bỏ cái nó bỏ cái nó gì sao? Bỏ ra. Bỏ ra tôi bố.
Tao lúc cao lùi rồi đó.
Bỏ.
Tụi lấy tiền pì pì bông bông rồi nè chứ.
Cái tôi tôi tôi
À, có bù cái trên phong chuột chuột đó.
Ra này hả?
Thì nó tôi hú hú ta lấy thì nó ha nó. <laughs> Chả nó chỉ có gì phấn coi chứ. Chỉ than.
Tiền cái của lấy chơi lúc đó là chổi xa rồi nó sát hồ.
<laughs> Chẳng nó lấy bự lúa làm gì này. Mà lúa. Bây giờ này xưa rồi nè, tụi nó lú lú hô anh. Say lúa rồi nó này. เริ่มมันแล้ว <laughs> นี่จีเลยปากกาสังนะจันเจนั่นน่ะปากกาสังมาจดจ่อให้อ๋อจอนเจธรรมศาสตร์เนาะเจโยโย่แต่มาตัวรู้ใจเนาะจอตัวตัวรู้ใจตัวเอโคมาให้อันโซทีนี้จะตั้งจำบนตัวแล้วเด้ไล่ปัสสูฮะปัสกาข้าฉันตีจากกันเลยฉันตีนี้อย่าไปตู้ใช้เป้ตัวตีนี้ต่อโอ้กูดูแต่ตู้ปะจะก็น่าน้ำใช่ไหมแต่ตู้ปะมั่วอ๋อไปเยอะเก่งอย่างกูตู้ก็กูตู้ที่ชดเทเทนออย่าตู้โยรออย่าตู้ชดเทนอใส่ลงกองนี่นะโอ้โห
Ô, tùy luôn nó có thôi nhá. Đây, bùa.
ใส่เนี่ยชิ้นลูก Ntses tsis nyob lub xuaj luj tod, nyob lub xuaj miv. Ừ. Tôi nó là lấy. <laughs> Ôi
Là tao lấy tao
Nó ta có cho nên nó vẫn to à.
cái của ta là tay tay
Mất bụng. Có bộ ao plá ya rồi.
mà đưa tôi lúc rồi ra đây <laughs> để nó qua rồi.
<laughs> Bây giờ sai
แต่เป็นตัวไปไปเป๋ที่เขาจุมันเจอยู่ล่ายอตอนที่มันมีลงเสียต่อ
<laughs> นี่ใช้ปกติ ตรงก็ตัวกี่ตัวลูกป่าน้อยฮะสมาตรงหมดนี้ฮะ ปดลูฮะ
เอาเต้หลุนนะกู
แต่เซิร์ฟของนั่นด่าไรมา
อ๋อตัวน่ะ
อ๋อถึงยอดของก็ตัว
โอ้นี่เลยตัวเฮหรอ
Ừ, bé bao tung ngô.
เออตัวมันก่อนใส่ก็ตัวเฮโลเขาหูปลายยา
Bây giờ nó tay rồi nó
อีกูให้น่ะเนาะนะ
Cho tu lên tu óp tu
tới
thó có tư số rồi có nào bỏ luôn thó
ดูจ้ะกูมั่วอันน่ะ
เครื่องป้องกันแล้ว
เครื่องป้องกันจงเลย ก็จวดเท่าใช่ไหม
<laughs>
เออเลยกู เนี่ยเนาะอาจารย์จ่อ
เปิดลูนุดโลฮะลูกผมเคยตอนท้อตอนก็เปิดลูโลฮะ
อะไรตุ้มเจ้า พอละโห
เออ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 
ลีก็จะอาจารย์มารอใช่ไหม
เออ เออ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  chỉ tao
ไป จากกูอะไรยาว
chỉ tao chỉ tao à tê phỏng xe đi bà
<laughs>
tôi rồi tiền đây này tôi rồi tiền đây là ai cũ
อืมอืม ไปเลย ก็จูเกนุ่มบงก็มายาต่อ
Tao tao lên chơi cái tiền thu ở lấy tua.
มามาจ้าจะเรียนดูนะตัวตัว
<laughs>
เดี๋ยวเขาต่อจะซัดเจอกู
ตัวใหญ่เลย ตุลูทางตู้เจงผมพงเกาหรือว่าสิ โอ้เดี๋ยวมาตัวตกูซาตายจะอยู่ที่เป้าตัวอยู่ nó xong đi thay vô tua rồi rồi vậy này tôi chỉ tôi tôi này nó lót trên đồประมาณแล้วก็อ้อมเมตร อ้อมเมตรเป็นเมตรอ้อมเมตรเป็นเมตรเลย นี่นี่นะจะนะเชียปัวนั่งก้อนซะ con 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 vậy chỉ nó có này tờ mà có có tờ có muốn con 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 mà thế đó cái chỉ là cho nắm quàng ơ ơ chỉ ăn để nắm máy đó chỉ ta tò lớn rồi mà nắm máy này giống như này
Tao nó thế.
<laughs> Tao tuaป้าเหรอ
Rồi.
ป้า อ๋อตัวป้า ใส่ลงกับคุกค่ะ อันนี้การเปลือจุนเจีย โอ้เป็นลูกคือนะตรงนี้
Ô, nhỏ chú ơi, ôi ôi rồi.
<laughs> ก็ติดตรงคิดเยอะ
เขาหรือเขา
ใส่สวยตัวนี้ใส่ใส่โล ชอบซาชับเลยสองหู
ลูกกูอยู่
งอกกันตรงนี้
อ๋อ
เจอเดี๋ยวนี้
เนี่ยเต้กูพูดจีสอนนะจีมั่วเลยก็อ่ะก็คือ
เจ๊กาโชนี่ชูโชนี่สมันตู้แล้วก็ชูก็ก็ อืมชอบชอบก็ตึงอยู่ชั่ว
โอ้
ใส่ลงโก้
ไปเสียงก็
ถึงก็จะช่วยตู้ฮะ ขึง ติดฟ้าชอบเตีย ลงก่อยตั้งให้หรอ
รู้ยใส่ตุกปักขึ้นไปหน่อยรู้ไปรู้ เอา รู้
Ừ.
ก็คือ
Tôi
กู้เลยปากกูให้หรอ
cô tới giờ cho anh tôi cú nè có giờ ngon.
โอ้ไปตัว
Tôi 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 ó một tầm mò này nó rồi nó.
ไปหมอ
Thì ó một
ไปเศร้าเลย
tập bê mông này rồi. Tôi lúc hàng sụt thái này sẽ để tiền cho bé lấy cho cá này nó rồi đó.
เป้นอเจ
สมบูรณ์เนอะ
ระดับ
สุดท้ายนะ
เป้ก็จะระดับสาม
อ่ะ
อืม
สามโล
ตัวละโลตัวละโลสามโล
เนาะไซลงก็หังละ
อืมโอเคโอเค
เอาเฉียวไทยเอา
อืมปิดท้าย
นาทีคง
โอ้เต็มแล้ว
ตู้เลยเหรอ
<laughs> เต็มคู่
นาทีคงอ่ะ
nó có ổ gì không
ต่อเดี๋ยวเยอะเด่นเดล้วนเนาะสาเดียนเชจ่ายอน
เย็นเราเท่าหัวใกล้แต่ละ
สิ่งที่โต
ขึ้นเลยจะไม่ต้องห่วง
สิ่งที่โตจอ
ไปนั่นอย่างนี้นะเพชรตกอ่ะไปยอมมอนนอดอเจเป้เตียวเป้
โอ้
ตกอ่ะสิลูไปเช่จะไปสิจี
จะโต ลงก็ทุ่งใช่หรอ
tao nhiệt thông mẹ nó khó nó nè cu cu lấy bên gì thế
เหนียว มา
ตามมาเนี่ย
mà lấy bao mà lưu à trâu xa luôn
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
dê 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 cầu luôn nhỏ thế khó nó sẽ phải chụp phun nè ít thở là gió thằng của nó có ít nhọc cá hủ ha lấy mà bé tôi lấy tôi chủ tôi lú hàng xưa giờ nó chụp cái gì nữa chỉ lấy lú hàng chỉ cũng lấy ha tụi mà lấy chờ xưa giờ chị cô phụ qua là tàu tàu ta chỉ mà cô chỉnh chỉ lên tàu hình này chỉ mà lấy được cho nó cô khế nó lên đấy rồi biết cho các bị chế xem thì bây giờ nó cái mình là cái xin chỉ cho khi bố tàu cái lùi cái cô giờ lục bự để bố luôn trên để nó
ย้อนจองฟันย้อนทั้งผ้า
ít được kỳ nó ta đó thì cái bài này chỉ phải chế thì bây giờ xin chỉ rồi.